อ่ะเดี๋ยวเรามาลองกันนะครับเอาแดงถือโทรศัพท์มาไหม
ฮะ
เอาโทรศัพท์มาไหมเอาโทรศัพท์มาหน่อย อ่ะเดี๋ยวเรา เราจะลองเราจะลองไออันนี้ดูนะ มันมี fast charge ด้วยนะเห็นไหม ก็วิทยุแบบนี้นะครับเราจะต่อกับ อ่าเราอยากจะฟังบลูทูธนะบน วิทยุเดิมนี้นะนี่แล้วก็เอาอันนี้นะครับเสียบเข้าไปเลย ปึ๊บไหนเดี๋ยวผมขออนุญาตเอานี้ออกก่อน อ่ะ สิบสี่จุดห้า โวลต์ เห็นไหม สิบสี่จุดห้า โวลต์เห็นไหมแล้วก็เดี๋ยวมันจะขึ้นบลูทูธเอาโทรศัพท์หาบลูทูธที นี่ แปดสิบเก้าจุดห้า เห็นไหมเราเปิด
อ๋อ
เราเปิดวิทยุให้เป็น แปดสิบเก้าจุดห้า ต่อเลย
ก็เข้าไป setting กันใช่ไหม
อ่า แปดสิบเก้าจุดห้า แนะนำนะครับแถวบ้านมีคลื่นไหนที่มันไม่ค่อยมีนะ
บลูทูธ
เอาคลื่นนั้นแหละ
อ่านี่ป่ะ
แปดสิบเก้าจุดห้าอ่ะ
ไหนอ่ะ
เดี๋ยวดูสิเอ็ดอันนี้
อ่ะ
โอเคต่อละ ต่อแล้วนะเปิดเสียงหน่อย อ่ะเดี๋ยวเราจะเปิด YouTube นะ นี่ YouTube
คลิปตัวเอง
อืมต้องเปิดคลิปตัวเองนะเดี๋ยวแม่งติดลิขสิทธิ์
ตอนนี้เราติดตั้งกันเสร็จแล้วนะครับ
เห็นไหมนี่
ติดตั้งเสร็จแล้วเราก็จะต้องมา test กล้อง
เสียงดังมาจากวิทยุนะ
อันนี้ ผมตั้งไว้แต่กล้อง เวลาเราเดินเราเปิดเครื่องครั้งแรกนะครับ กล้องมันจะมาอย่างนี้
ไม่เอาอ่ะเปิดเพลงดีกว่า
ที่ผมบอกไว้ต้นคลิปว่า หนึ่งพันแปดสิบ พี อันนี้ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบหก พี นะครับละเอียดขึ้นมาอีกหน่อยนึง น่าจะเป็น ทู เค มั้ง หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบหก พี อ่าที่เราจะต้องทำนะครับก็คือ ตั้ง
สิทธิเท้าฟื้นเจริญสีให้ลูกมีคนรักคนเมตตาให้ลูกโด่งดังกับเขาเถิดนะชื่อเสียงก้องฟ้า คนรักมากมาย
นี่หัวเป็น Lightning ด้วยนะ นี่นี่มีที่ชาร์จแบตเดี๋ยวเราลองดูสิว่ามันจะเข้าไหม เพราะว่าถ้าชาร์จ iPhone เข้าก็จบ อุ้ย
Normal voltage. Waiting for connection. Bluetooth connection success.
อ่ะชาร์จเครื่องนี้หน่อย ชาร์จเครื่องนี้เลย โอเคเข้านะครับเห็นไหม ชาร์จแบตได้ด้วยนะเห็นไหมเข้าด้วยนี่ นี่นี่แล้วที่สำคัญนะมันมี Type C ด้วยเห็นไหม
ชีวิตลูกแย่
นี่
เลยมาวัดบ้างแค
เสียงก็โอเคนะได้อยู่
่วันนี้พ่อป่วยช่วยลูกที อยากจะมีชื่อเสียง
เรียบร้อย
ให้พี่ป้อมจะมาดู
เหมือนเขา